เดี๋ยวผมสิไปล้างคาบูไอ้เครื่องไอ้ Stihl ms สองห้าศูนย์ตัวนี้ครับนะ ผมสิแกะเบิ่งครับว่าด้านในนี่หน้าตามันดีแตกต่างจากคาบูพวกโครงสร้างหาพันสองหาพันแปดทั่วไปหรือเปล่านะครับเนาะ คันผู้ใดบ่เคยเห็นครับไปเบิ่งครับผมผมสิแกะเบิ่งครับ ครับเดี๋ยวใส่น้ำมันเบนซินครับครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะถอดให้เบิ่งครับผมจะเริ่มจากด้านไหนก่อน อ่า ด้านนี้ก่อนเนาะด้านที่ด้านที่ว่าเป็นผ้าปั๊มเนาะครับเนาะ นี่ครับผมสิเบิ่งครับมันต่างจากโครงสร้างไอ้หาพันสองหาพันแปดไหนที ไอ้โครงสร้างพวกหาพันสองหาพันแปดหรือว่าสามพันแปดนะครับ มันสิมีน็อตอ่าฟังผ้า ผ้าปั๊มนี่สี่ตัวอันนี้อันนี้มีแค่สองตัวครับหนึ่งสองนะครับ นี่คือจุดที่ว่าแตกต่างอย่างแรกนะครับ อ่าแล้วเบื้องฝั่งนี้ครับไปที่นี่ ฝั่งนี้ครับเห็นบ่ หน้าตาที่บ่คือกันเลยครับนะ ที่ไปคนละรูปแบบคนละแนวเลยนะครับเนาะ หน้าตาของมัน อ่ะโอเคเดี๋ยวผมนี่เอ่อเริ่มถอดฝั่งนี้ก่อนฝั่งผ้าปั๊มนี้ก่อนเนาะ ใช้เป็นไขควง หัวแขกครับ ถอดมา อ่ะออกมาแล้วครับออกมาแล้ว ครับ เครื่องมันบ่ค่อยได้ใส่งานพี่น้องผ้าปั๊มยังดีๆอยู่เลยครับนะผ้าปั๊มคาบู ครับผ้าปั๊มคาบูนี่ที่สร้างจากไอ้ผ้าปั๊มคาบูของพวกโครงสร้างครับสองห้าพันแปดหรือว่าสามพันแปด จะไม่เหมือนกันเลยครับนะรูปทรงของเขา อืม เอ่อผมจะถอดออกมาเบิ่งด้านในครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ระบบภายในของมันเป็นยังไงนะครับนี่ออกมาแล้วครับ นี่ผมที่เบิ่งผ้าปั๊มมันก่อนครับ มันจะเป็นเคียงๆสิครับพี่น้องเห็นบ่ ครับเป็นแนวเคียงครับ เอ่อไอ้พวกโครงสร้างนบอ่าหาประสองห้าพันแปดมันสีมีสีหู้ก็จริงอยู่แต่ว่า แต่ว่าหู้ มันอยู่หัวมุมสิเด้หู้หู้นี่มันสิเคียงเข้ามาด้านนี้ ที่แตกต่างกันดู เออ สมมติว่าตัวนี้ หาซื้อผ้าปั๊มแบบนี้บ่มีเด้อพี่น้องก็สามารถที่เอา ของโครงสร้างหาประสองห้าพันแปดมาใส่ได้คือกันนะครับนะสามารถใส่กันได้นะครับเนาะเออ สมมติว่าตัวนี้บ่มีนะหาซื้อบ่ได้จังซี่นะครับ นี่ครับระบบของมันครับ นี่ก็เรื่องนี่คือเข็มไอ ของคาบูนะครับเข็มเข็มคาบูด้านใน ระบบก็สีคล้ายๆกันนะครับเนาะ ก็ที่มีน็อตยืดฝั่งนี้ฝั่งขวานี่ครับนอนนอนหัวแฉกนะครับ แต่ว่าสีต่างกันกับมองนี่เด้อนี่ครับมองสีต่างกันนี่ครับนี่ มองช่องตัวปรับตัวเฮดตัวเอลอหย่างอหย่างนี่ครับที่ต่างกันด้วย เดี๋ยวก่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมสิบ่เว้าทฤษฎีได้อพี่น้องเดี๋ยวคันเว้าทฤษฎีมันสิยาวเกินผมสิเบิ่งหน้าที่เบิ่งซื่อว่าหน้าตามันเป็นลักษณะใดครับกับเอาประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเบิ่งหน้านี้ครับ ผมผมจะถอดเบิ่งเด้อ เพราะว่ายังแค่ยังบ่อยากบอกเตเพราะว่าทฤษฎีผมบ่ค่อยเก่ง <laughs> การที่ว่าทฤษฎีไปเนี่ยโอ้โห มันต้องไอ้ มันต้องรู้จริงนะครับมันมันถึงจะกล้าพูดได้เต็มปากนะครับ คือว่าหูหูพ่อกับใครกับข้าซื่อๆนะพี่น้องผมครับผมที่เน้นเก่งทางปฏิบัติมากกว่านะครับ ทฤษฎีผมสิบ่ค่อยหูปานใด นะครับ ก็มือกดครับผมจะให้ดูฝั่งนี้นะครับ ครับก็ยกออกมาครับ ยกมาตรงๆสี่แป๊บนี่ครับ นี่พาไอ้ฟังว่าวพี่น้องมันเป็นสิครับ นี่ครับผมบอกคล้ายๆกันครับนี่นะ แผ่นตัวนี้ครับ เอาของโครงสร้างตัวอื่นมาใส่กันได้กัน ได้นะครับนี่ ผู้คนว่าโอ้คอยหาซื้อบ่ได้เฮ็ดจังไดน้อยเนาะ กันหาซื้อบ่ได้ก็เอาแบบผมว่าล่ะพี่น้องเจ้าก็ไป ซื้อไอ้ชุดผ้าปั๊มคาบูของโครงสร้างครับสองห้าพันแปดของยี่ห้อไหนมาใส่ได้หมดเลยนะครับเนาะ ประมาณนี้เดี๋ยวประเก็นผมสิบ่แก้เอาดอกครับเพราะว่า มันอยู่ดีแล้ว <laughs> เออ อ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งครับให้เบิ่งฟังนี่นะครับ หลักการมันก็สิต่างจากไอ้ ไอ้โครงสร้างพวกหาสองห้าพันแปดอยู่นะครับติดต่างกันอยู่ หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง หมองนี้ก็สิเป็นหมองไอ้น้ำมันไหลเข้าเนาะเบนซินไหลเข้านี่ก็มาออกนี่ครับนี่ครับ แล้วก็ระบบสิหมุนเวียนอันนี้ผมก็สิผมก็เว้านะครับผมจะไม่พูดถึงครับเพราะผมพูด ทฤษฎีไม่ค่อยเก่งนะครับผมอ่ะ ก็ล่างนะครับพี่น้องใส่น้ำมันเบนซินล่างครับ มันมีอย่างมากมายนะครับพี่น้อง พื้นพื้นพื้นครับพื้นพื้นมันมีอย่างมากมายครับ ใส่หมดเลย อืม ครับเดี๋ยวลองน้ำมันเทใส่เบิ่งครับ ถ้าขาดเทใส่แล้วมันไหลโจกเลยแสดงว่าตัวนี้มีปัญหาครับต้องถอดเข็มตัวนี้ออกมาแก้ไข ไหลบ่ บ่ไหลเนาะ ครับแน่เห็นบ่นี่ น้ำมันมันใสเนาะ ครับแล้วบางทีก็ลองกดเบิ่งครับ กดตัวนี้เบิ่ง กดปุ๊บมันสิไหลลงบ่ จึ๊บอ่าครับ ไหลแล้วครับไหลแล้ว ปึ๊บนั่นเห็นบ่ นั่นครับ คันแบบนี้แสดงว่าปกติครับบ่อ่าโอเคครับอ่ะเรียบร้อยเบาค่อยๆไม่ต้องเป่าแห้ง เป่ามือนิ่มๆครับ เอ่อที่จริงให้ถอดตัวเหนียวน้ำครับแต่ผมไม่ถอดหรอก นะครับ นี่มา คันที่ล่างมันสะอาดนะครับ ให้ถอดตัวนี้ออกแล้วก็ยกยกชุดเข็มออกไม่เหมือนเลยนะครับนะ ครับแต่ว่าตัวนี้ผมไม่ถอดหรอกเพราะว่าเครื่องผมไม่ค่อยได้ใช้งานครับมันบ่มีขี้ฝุ่นดอก อันนี้ความหมายคือว่าผมเฮ็ดคลิปให้เบิ่งซื่อนะครับนะอืมเฮ็ดคลิปให้ เฮ็ดคลิปให้เบิ่งหน้าตาของมันซื่อนะครับนะครับว่าหน้าตาของคาบูไอ้ Stihl ไอ้ ms สองห้าศูนย์เนี่ยมันลักษณะมันสีรูปแบบประมาณใดครับก็สิประมาณที่คือยังเห็นนี่สิครับนะ คือว่าถอดให้เบิ่งซื่อ ครับแต่ว่าผมผมบ่ถอดล่างดอกเนาะโอเคบ่โอเค <laughs> ครับสะอาดดีเว้ยบ่มีหยังบ่สกปรกกว่าหน่อยเนาะจะว่าอ่ะผมก็เอาลงเป่าอีกรอบนึงครับก็พอแล้วเนาะพี่น้องอืม คลิปนี้บ่ได้มีเนื้อหาสาระหยังมากมายหรอกพี่น้อง ให้เบิ่งหน้าตาของคาบูคือยังบอกฟังแหละอืมเนี่ยเนี่ยคันเป่าแห้งกองอากาศตัวนี้กระเด็นเข้าป่าหายงานเข้าได้เจ้าครับ เป่าเป่านิ่มๆ แค่นี้ก็พอแล้ว อ่าครับประมาณนี้เนาะ โอเคครับผมให้เบิ่งหน้าตาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับคลิปนี้ก็ได้ไม่มีอย่างดอกเดี๋ยวก็ประกอบครับที่นี่ นะครับ ก็เอาฝาครอบตัวนี้มาใส่ครับ เดี๋ยวผมสีเบิ้งครับสังเกตว่าที่มีเดือยนี่นี่นี่ที่ผมสีครับ ไอเดือยนี่ตัวนี้มันที่มันลงใส่กับตรงตรงนี้ครับนี่ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่สังเกตครับ ก็วางลงแบบนี้ครับปั๊บเห็นบ่ นี่ครับ นะ จึ๊บนี่ครับเนี่ย มันลงตรงนี้ครับนี่ นี่ครับ นี่ตรงนี้ครับอ่า ใส่ลงไป เดี๋ยวเบื้องด้านข้างว่ามันสนิทดีบ่ครับ ดูว่าสนิทดีหรือเปล่านะครับแต่สนิทดีกับขันน็อตเลย โอเคครับสนิทดี ก็เอาน็อตมาขันนะครับ ใส่น็อตขันแค่สองตัวครับน็อตสกรูสองตัวอ่ะ อืมก็เล่าว่าถอดประกอบคาบูอันซื้อๆกับเฮ็ดกันเบิ่งเนาะ <laughs> เอาครับเฮ็ดได้เบิ่งพี่น้องประดับความรู้สำหรับผู้ที่บ่เคยเห็นหน้าตาคาบูของไอ้ Stihl ms สองห้าศูนย์นะอ่ะ ขันเลยครับทีนี้ เรียบร้อยครับฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วต่อไปแล้วก็มาใส่ฝั่งนี้กันแฟบนั่นแหละ <laughs> ฝั่งนี้ให้เอาไอ้ ให้ใส่ให้เอาไอ้แผ่นแผ่นไอ้ว่าวตัวนี้มาใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ครับผม ใส่ตัวนี้ก่อนเนาะ ก็ใส่ตามรูปร่างของมันเลยครับพี่น้องนะ นี่ครับสังเกตว่าที่หูริมมันที่เข้ากันตรงนี้เนี่ยนี่ครับนี่ว่าเนี่ยเนี่ยเข้าตรงนี้ เข้ากับขันใส่ตามรูปร่างของมันเลย แบบนี้เลยครับนี่ครับ นี่ครับ นี่แบบนี้เลย อันตัวนี้ก็ที่มันลงอันตัวนี้ตัวนี้ก็ลงตัวนี้แบบนี้ครับ อ่าแล้วก็ พลิกลงมาแบบนี้ครับ ผมสิมักจับลักษณะนี้ครับแต่ละคนนี่ถนัดเพื่อกันเลยครับผมสิถนัดแบบนี้ ผมจะเอานิ้วมือสองอันนี้คล้องบีบของแบบนี้ครับ แล้วผมก็จะ จับยัดใส่แบบนี้เลยนะครับนะ นี่ครับจับยัดแบบนี้เลย แบบนี้เลยครับตอนตอนเอาใส่ให้เอาไอ้นิ้วมือนี่ กดตัวนี้ก่อนกดกระเดื่องตัวนี้ครับให้มันออกลักษณะนี้ครับมันไม่ค่อยใส่ง่าย นี่ครับเดี๋ยวผมจะกดมันเด้อ นี่ครับ กดไว้แบบนี้เลยนี่ครับแบบนี้ แล้วก็ค่อยยัดใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลยครับ ปั๊บนั่นเห็นป่ะ นี่ครับ ถ้าเขาบอกกดนี่มันถึงมันติดเดือยตัวนี้เวลาเขาใส่ใส่ยากนะครับอืม บอกไปอย่างละเอียดเลย อ่าโอเคเรียบร้อย <laughs> ง่ายมากง่ายมาก เสร็จละ น็อตมาใส่ครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปต่อไปแล้วก็ขันน็อตอ่า ช่วงนี้สิเป็นคลิปพื้นฐานถ้ามากกว่าแล้วพี่น้องเด้อคลิปการซ่อมเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาได้หลายก่อนผมเทียบคลิป แบบพาเครื่องแบบซ่อมเครื่องแบบเบียดยากๆนะครับแบบเทคนิคแบบหลายๆหลากหลายที่สรรมาลงให้เบิ่งครับ ช่วงนี้ก็เบิ่งคลิปพื้นฐานพื้นๆไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเนาะ เอาละ เรียบร้อยครับนะวิธีการล้างคาบูนะครับแล้วให้เบื้องหน้าตาของคาบูไอ้ Stihl ms สองห้าศูนย์ก็มีประมาณนี้สันดวาครับอ่ะพอแล้ว